เงินทองต้องวางแผนพอดแคสต์ ให้ความรู้ทางการเงินส่วนบุคคลเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ กับเกตพิชยาภัทรที่ปรึกษาทางการเงิน เอ เอฟ พี ที
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อี พี ที่ หกสิบเก้า ของเงินทองต้องวางแผน คุณอยู่กับเกตพิชยาภัทรที่ปรึกษาทางการเงิน เอ เอฟ พี ที วันนี้นะคะ เกดก็จะมาพูดถึงในเรื่องของการวางแผนทางการเงินของการโอนย้ายความเสี่ยงอีกอย่างหนึ่งค่ะ ก็คือของการโอนย้ายความเสี่ยงเราจะใช้ประกันชีวิตนะคะ มาเป็นเครื่องมือในการดูแลนะคะ แต่โดยทั่วไปแล้วคนเราก็จะ คำนึงถึงแค่การคุ้มครองชีวิตนะคะ ก็คือตัวประกันชีวิตคุ้มครองมูลค่าความสามารถว่า เออ ถ้าเกิดว่าเราจากไปเนี่ย ถ้าคนข้างหลังจะยังต้องพึ่งพาอาศัยเราอยู่เนี่ย เราควรจะมีความคุ้มครองประกันชีวิตเท่าไหร่ เป็นเงินก้อนให้กับเขาไว้ให้เขาตั้งหลักนะคะ ช่วยเหลือตัวเอง หรืออีกส่วนหนึ่งก็คนก็จะสนใจหรือวางแผนประกันชีวิตในส่วนของประกันสุขภาพนะคะ ก็คือหากเจ็บป่วยแล้วเนี่ย ก็ถ้ามีกรมธรรม์ประกันชีวิตมาช่วย ก็อาจจะช่วยทำให้ แบ่งบรรเทาค่ารักษาพยาบาลไปได้นะคะ ก็จะมีการเอ่อวางแผนในสองส่วนนั้น ทีนี้ก็อยากจะมาแนะนำเพิ่มอีกส่วนหนึ่ง ซึ่งบางทีเราก็อาจจะมองข้ามไปค่ะ เพราะว่าเราก็จะคิดว่ามันโอกาสเกิดมันก็ ก็ ก็ ก็ยากนะคะ แต่ถ้าเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย อยากจะบอกว่ามันมีความสำคัญ แล้วก็มีผลกระทบมากๆเลยนะคะ ก็คือ ภาวะทุพพลภาพค่ะ ภาวะทุพพลภาพนะคะ ก็คือเหมือนกับเป็นภาวะที่เรา อยู่ในภาวะที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เนาะ ต้องได้รับการดูแลจากผู้อื่นนะคะ แล้วก็เป็นความเสี่ยงที่เรียกว่าไม่ควรมองข้ามนะคะ ถึงมันจะเกิดยาก แต่ถ้ามันเกิดแล้วเนี่ย มันมีผลกระทบอย่างมากเลยนะคะ ก็คืออย่างแรกเนี่ย มันนอกจากที่มันจะ ทำให้เรามีความสามารถในการหารายได้ที่ หายไปแล้วนะคะ เราหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวไม่ได้เนี่ย เรายังต้องมีค่าใช้จ่ายในการดูแลอีก คือถ้าคนคนนึงจากไปเลยเนี่ย ก็มีทุนประกันชีวิตมีวงเงินให้ทายาทใช่ไหมคะ แต่ถ้ายังอยู่แต่ทำงานไม่ได้ ไม่สามารถที่จะเป็นเสาหลักได้อีกแล้วนะคะ แถมยังมีภาระค่าใช้จ่ายที่ต้องใช้จ่ายต่ออีกในการในการดำรงชีพนะคะ รวมถึงอาจจะทำให้คนรอบข้างอะค่ะ ที่เราเคยดูแลอยู่เนี่ย เขาก็ขาดรายได้เช่นกัน คือเขาไปทำงานไม่ได้นะคะ เขาก็ต้องมาดูแลเรานะคะ ประคับประคองไปอีก ก็ถือว่าเป็น เป็นเรื่องที่ใหญ่พอสมควรนะคะ หากเกิดภาวะทุพพลภาพนะคะ ดังนั้นเนี่ย ใน อี พี นี้นะคะก็จะมาแนะนำค่ะว่าตัวกรมธรรม์ประกันชีวิตจะช่วยดูแลนะคะในส่วนของทุพพลภาพได้อย่างไรนะคะก็จะมีสัญญาที่เกี่ยวข้องกับกรณีเกิดทุพพลภาพอยู่สองตัวนะคะเพื่อให้ทุกท่านได้ลองไปเปิดดูในกรมธรรม์ดูค่ะว่ามันมีสัญญาตัวนี้อยู่ไหมนะหรือเรื่องของเวลาไปซื้อประกันถ้าเราจะไปซื้อประกันเนี่ยเราจะเอ่อเลือกซื้อยังไงนะคะปรึกษาสอบถามตัวแทนยังไงค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็มาทำความเข้าใจกันก่อนค่ะว่าภาวะทุพพลภาพเป็นอย่างไรนะคะภาวะทุพพลภาพก็คือการสูญเสียอวัยวะหรือสูญเสียสมรรถภาพของอวัยวะนะคะหรือของร่างกายหรือของสภาวะปกติของจิตใจจนทำให้ไม่สามารถทำงานได้ทำให้เกิดภาวะด้อยโอกาสหรือหย่อนกำลังความสามารถที่จะประกอบการงานตามปกติได้นะคะส่วนภาวะทุพพลภาพระยะยาวก็คือการที่ มีสภาพความเจ็บป่วยหรือความบกพร่องทางสุขภาพที่เกิดขึ้นยาวนานกว่าหกเดือนและทำให้ไม่สามารถปฏิบัติกิจอันเป็นปกติได้ต้องพึ่งพิงผู้อื่นนะคะข้อมูลจากคณะกรรมการการแพทย์สองห้าห้าสามนะคะ โดยอาจจะมีสาเหตุมาจากการประสบอุบัติเหตุเช่นรถชนหกล้มหรือเกิดจากโรคประจำตัวก็ได้นะคะเช่นความดันโลหิตสูงหลอดเลือดสมองเบาหวานมะเร็งหรือเกิดจากความเสื่อมโทรมตามวัยเช่นข้ออักเสบเรื้อรังนะคะเป็นต้นที่ต้องมาอ่านนิยามของคำว่าภาวะทุพพลภาพนะคะก็จะมีผลต่อต่อการเคลมค่ะ <laughs> ว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าสัญญาในกรมธรรม์อันเนี้ยมันจะสามารถเคลมภาวะทุพพลภาพได้นะคะมันก็ต้องเข้าข่ายกรณีนี้นะซึ่งจริงๆแล้วภาวะทุพพลภาพมันจะมีทั้งทุพพลภาพชั่วคราวกับถาวรนะคะถ้า ถาวรเนี่ยก็คือเกิดภาวะทุพพลภาพ เกินหกเดือนนะคะต้องเกินหกเดือนถึงจะเป็นถาวรได้และถามว่าใครเป็นคนระบุว่าเป็นภาวะทุพพลภาพถาวรก็คือแพทย์นะคะแพทย์เป็นคน ชี้นะคะเป็นคนให้ข้อสรุปให้ความเห็นว่าบุคคลคนนี้เนี่ยอยู่ในภาวะทุพพลภาพถาวรนะคะซึ่งถ้าจะให้มีผลทางกฎหมายในเรื่องของการ ได้รับการจัดการ มีมีคนมาจัดการอะไรแทนเราทางนิทางนิตินัยเนี่ยนะคะไปร้องขอต่อคำสั่งศาลเนี่ยมันก็ต้องเริ่มจากจากแพทย์เป็นคนออกความเห็นก่อนนะคะแล้วก็ไปยื่นคำร้องศาล นะคะก็คือจะพิจารณาที่ภาวะหกเดือนเนี่ยเป็นหลักนะคะก็แยกก่อนนะคะว่าพอทุพพลภาพตามคำนิยามที่กล่าวมาเนี่ยมันจะมีคำว่า ทุพพลภาพชั่วคราวและทุพพลภาพถาวรนะคะ ซึ่งไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องนี้นะคะแต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วก็ลองดูวิธีจัดการค่ะ ในตัวกรมธรรม์ประกันชีวิตนะคะก็จะมีสัญญาอยู่สองตัวนะคะก็คือตัวแรกนะคือการยกเว้นเบี้ยประกันกรมธรรม์หลักค่ะหรือเรียกว่า ดับเบิลยู พี นะคะตัวย่อมาจาก Waiver Premium ค่ะก็คือการ Waiver คือตรงตัวเลยนะคะ Waiver คือยกเว้น Premium คือเบี้ยยกเว้นการชำระเบี้ยก็คือกรณีที่เกิดภาวะทุพพลภาพเกิดขึ้นเนี่ยก็จะยกเว้นการชำระเบี้ยสัญญาประกันภัยกรมธรรม์หลักนะคะกรมธรรม์จะประกอบด้วยสัญญาหลักและสัญญาเพิ่มเติมใช่ไหมคะ บางคนก็จะซื้อแต่หลักอย่างเดียวไม่ซื้อสัญญาเพิ่มเติมเลยนะคะ แต่ถ้าซื้อสัญญาเพิ่มเติมด้วยเนี่ย waiver premium ไม่ได้คุ้มครองถึงสัญญาเพิ่มเติมนะคะจะยกเว้นการชำระเบี้ยเฉพาะตัวสัญญาหลักนะคะสัญญาหลักที่เรารู้จักกันก็เป็นพวกประกันออมทรัพย์ก็ได้นะคะประกันคุ้มครองตลอดชีพก็ได้ประกันบำนาญก็ได้นะคะโดยที่ว่าเขาจะให้สัญญาเพิ่มเติม ดับเบิลยู พี เนี้ยยกเว้นการชำระเบี้ย ก็คือกรณีที่ผู้เอาประกันมีภาวะทุพพลภาพทั้งหมดและตลอดกาลก่อนอายุหกสิบปีนะคะจะคุ้มครองในในช่วงเวลาก่อนอายุหกสิบปี โดยที่ ก็คือพอถ้ากรมธรรม์มันเกินคุ้มครองแบบตลอดชีพอย่างเงี้ยนะคะก็ยังคุ้มครองอยู่นะแค่คุ้มครองการชำระเบี้ยในช่วงก่อนหกสิบว่าถ้าเกิดเหตุทุพพลภาพแล้วเนี่ยจะไม่ต้องชำระเบี้ยต่อไปนะคะแปลว่ากรมธรรม์ถ้าจะมีทุนประกันก็ก็คุ้มครองไปเรื่อยๆไม่ต้องจ่ายเบี้ยละส่วนหรือกรมธรรม์บางเล่มเนี่ยยังมีเงินปันผลคืนระหว่างทางนะคะมีเงินคืน เอ่อเงินเกษียณบำนาญอะไรต่างๆมันก็ยังคืนอยู่นะคะเพราะว่าเสมือนหนึ่งว่าเรายังชำระเบี้ยอยู่แม้เราอยู่ในภาวะทุพพลภาพนะคะเนี่ยคือสัญญายกเว้นเบี้ยประกันกรมธรรม์ภัยหลักนะคะซึ่งอันเนี้ย โดยทั่วไปบริษัทประกันจะให้ฟรีนะคะจะให้ฟรีแนบไปกับการซื้อกรมธรรม์ประกันหลักเลยนะคะแต่ว่าการฟรีก็จะมี limit นะคะแต่ละบริษัทน่าจะให้อยู่ที่ประมาณ วงเงินสี่ล้านบาทนะคะแปลว่าถ้าคนที่ซื้อประกันสัญญาหลักทุนประกันเกิน เกินสี่ล้านบาทนะคะก็จะต้องซื้อสัญญาเพิ่มเติมตัวนี้เพิ่มได้ก็คือเขาขายเพิ่มได้นะคะชำระเบี้ยเพิ่มได้แล้วเขาจะมี limit ด้วยว่าซื้อเพิ่มได้ไม่เกินวงเงินเท่าไหร่แต่ถ้าอยากได้เกินสี่ล้านต้องต้องชำระเบี้ยเพิ่มซึ่งเบี้ยจะไม่แพงค่ะแบบหลักสิบบาทอะไรเงี้ยถูกมากนะคะแล้วก็เขาจะให้ฟรีเนี่ยกรณีที่เป็นคนสุขภาพมาตรฐานนะคะแล้วก็อายุอยู่ในช่วงรับประกันหมายความว่าถ้าเป็นอาชีพ นักเรียนนักศึกษาที่ไม่มีรายได้ค่ะตัว ดับเบิลยู พี ตัวนี้จะไม่ให้ฟรีแต่สามารถซื้อได้ก็ชำระเบี้ยได้นะคะแล้วก็ให้ฟรีเฉพาะคนสุขภาพมาตรฐานอาชีพมาตรฐานคืออาชีพที่ไม่มีความเสี่ยงนะถ้าถ้านอกเหนือจากนั้น ดับเบิลยู พี อาจจะไม่ไม่มีแนบเลยนะคะหรือหรือต้องซื้อนะก็ลองดูเงื่อนไขตรงนี้ดูนะคะก็คือสัญญาตัวแรกนะของประกันชีวิตที่จะช่วยได้นะคะในเรื่องของกรณีเกิดทุพพลภาพก็คือสัญญาการยกเว้นเบี้ยประกันกรมธรรม์หลัก ดับเบิลยู พี Waiver Premium ส่วนที่สองนะคะคือการจ่ายค่าชดเชยเป็นเงินก้อนกรณีเกิดทุพพลภาพนะคะตามจำนวนทุนประกันที่ทำไว้นะ ก็อาจจะไปอยู่ในรูปของประกันอุบัติเหตุนะคะซึ่งประกันอุบัติเหตุที่เราคุ้นเคยกันก็จะเรียกว่าประกันอุบัติเหตุ เอ ไอ นะมีชดเชยทุพพลภาพนะคะ ก็จะอยู่ในรูปแบบสัญญา เอ่อประกันอุบัติเหตุก็จะเป็นลักษณะที่คืน สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสิบปี ก็หมายความว่าถ้าซื้อประกันอุบัติเหตุ เอ ไอ เนี่ยทุนหนึ่งล้านนะถ้าเกิดทุพพลภาพขึ้นมานะคะต้องเป็นทุพพลภาพถาวรนะคะก็จะมีการจ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกัน เป็นเวลาสิบปีก็คือจ่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละนะคะก็สามารถจะเลือกซื้อได้โดยที่ประกันอุบัติเหตุ เอ ไอ อันนี้เกดพูด เบสที่บริษัท ซัมซุงประกันชีวิตนะคะ แต่คิดว่าของบริษัทอื่นๆก็น่าจะคล้ายๆกันนะคะ ก็คือ ประกันอุบัติเหตุ เอ ไอ ก็สามารถซื้อได้นะคะ สามเท่าของทุนประกันหลักอย่างเงี้ย ก็จะมีกฎเกณฑ์อีกว่าซื้อทุนหลักเท่าไหร่จะมีโอกาสซื้อ เอ ไอ ได้เท่าไหร่นะ แต่ว่าประกันจ่ายของทุพพลภาพเนี่ยจะจ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันนะคะ ต่อเนื่องกัน สิบ ปี ก็เรียกว่าเป็นค่าชดเชยสำหรับการการดูแลนะคะ การดูแล ซึ่งตัวนี้สำคัญนะคะ น่า น่า น่าจะซื้อติดเอาไว้นะ อย่าไปตัดทิ้งนะคะ เวลาตัวแทนเสนอแล้วก็แบบเสียดาย อันนี้เบี้ยทิ้ง เบี้ยไม่ได้อะไรก็ โอกาสเกิดยาก แต่มันเกิดแล้วมันกระทบหนักอะค่ะ มีเอาไว้บ้าง มีน้อยดีกว่ามีมากนะคะ มีให้ครบๆดีกว่าไม่มีเลยนะคะ ในกรณีพวกค่าชดเชยนะคะ นอกจากประกันอุบัติเหตุแล้วเนี่ย ก็มีอีกตัวหนึ่งค่ะ พวกประกันสัญญาโรคร้ายแรงนะ ก็คือถ้าเราซื้อสัญญาพวกโรคร้ายแรงแล้วเนี่ย วงเงินโรคร้ายแรง เช่นเราซื้อไว้หนึ่งล้าน สองล้านอย่างเงี้ยนะคะ การจ่ายก็เราจะเข้าใจว่ามันจะจ่ายกรณีที่เกิดเหตุเป็นโรคร้ายแรงนะคะ บางที่ก็เดี๋ยวนี้มีจ่ายขั้นลุกลามกับขั้นต้นนะคะ บางที่จ่ายแค่ขั้นลุกลามอย่างเดียว แต่อันเนี้ยมันจะมีจ่ายทุพพลภาพด้วยค่ะ ลองดู ส่วนใหญ่จะมีนะ ก็คือ เกิดเหตุทุพพลภาพแล้วเนี่ย ก็จะจ่ายวงเงินโรคร้ายแรงเนี่ยมาด้วย ซึ่งอันเนี้ยจะจ่ายเป็นก้อนเดียวจ่ายเลยนะคะ ถ้าเกิดภาวะทุพพลภาพแล้วเนี่ย เราซื้อวงเงินโรคร้ายแรงไว้หนึ่งล้าน ก็จะมีเงินหนึ่งล้านมาให้เลยนะคะ ไม่เหมือนกับ เอ ไอ นะ เอ ไอ เนี่ยมันเป็นเอ่อพวกประกันอุบัติเหตุนะคะ มันจะเป็นกรณีที่ทยอยจ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ สิบ ปี แต่ถ้า ถ้า ถ้า เอ ไอ มันก็ต้องเป็นสาเหตุจากอุบัติเหตุนะคะ แต่ถ้าเป็นโรคร้ายแรงเนี่ย มันจะครอบคลุมทั้งอุบัติเหตุและเจ็บป่วยนะคะ อย่างที่เกดบอกในตอนต้นว่าสาเหตุของการเกิดทุพพลภาพมันมีสองแบบนะคะ ทั้งอุบัติเหตุและเจ็บป่วยนะคะ เจ็บป่วยเช่นหลอดเลือดในสมองเนี่ย เกิดหลอดเลือดในสมองแตกขึ้นมานะคะ ก็เกิดเหตุทุพพลภาพได้ อันเนี้ยถ้าเป็น ถ้าไม่ได้ตีความว่ามันเป็นอุบัติเหตุ แล้วตีความเป็นเจ็บป่วยเนี่ย สัญญาที่จะทำงานได้ก็คือสัญญาพวกโรคร้ายแรง แต่รูปแบบการจ่ายจะไม่เหมือนกันนะคะ โรคร้ายแรงจะจ่ายเป็นก้อน แต่ว่า เอ ไอ จะจ่ายเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ สิบ ปีนะคะ อีกนิดนึงนะคะ ถ้าทุพพลภาพชั่วคราว ชั่วคราวนะคะ เช่น เช่นเรา เราไปเกิดอุบัติเหตุ หกล้มหรืออะไรก็ตาม แล้วเราก็ใส่เฝือกพักรักษาตัวนะคะ อาจจะพักหรือไม่พักก็ได้แล้วแต่คุณหมอเขาก็จะเขียนบรรยายสาเหตุของการเกิดเหตุ แล้วก็วิธีการรักษาถ้าคุณหมอระบุว่าต้องพักรักษาตัวกี่วันอะไรเงี้ย อันนี้เรียกว่าชั่วคราวก็แปลว่าไม่เกินหกเดือนหายนะคะ อันนี้ เอ ไอ ก็จ่ายนะคะ ถ้าซื้อประกันอุบัติเหตุ เอ ไอ ก็จะจ่าย แต่จะมีเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ ขึ้นอยู่กับรายละเอียดของอาการนะคะ จ่ายเป็นเปอร์เซ็นต์ของทุนประกัน เป็นค่าชดเชย บางคนก็ หกล้มทีนึงก็มีค่ารักษา จากประกันแล้วนะคะ แล้วก็จะมีเช็คเงินสดส่งตามมาให้อีก หนึ่งหมื่น บาท ห้าพัน บาท ก็แบบก็งงๆว่ามายังไงนะ ก็คือพวกนี้มันจะคูณจำนวนวันค่ะ จะได้วันละ สามร้อย เจ็ดร้อย อะไรเงี้ย แล้วแต่ลองไปศึกษาเรื่อง เรื่องวงเงินดูนะคะ ก็แปลว่าสัญญาที่จะดูแลในส่วนของของทุกการเกิดเหตุทุพพลภาพจะมีสองตัวนะคะ ก็คือประกันอุบัติเหตุนะคะ กับในเรื่องของประกันโรคร้ายแรงนะ ก็ ลองดูค่ะ เป็นข้อมูลสำหรับการวางแผนนะคะ ไม่มีใครอยากให้เกิดนะ ทุกคนก็ควรจะดูแลตัวเอง ทานอาหารให้ดีออกกำลังกายนะคะ แต่ถ้าเกิดมันมีโอกาสเกิดก็โอนย้ายความเสี่ยงเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เดือดร้อนนะ เพราะว่า เหตุทุพพลภาพเนี่ย ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วมันเกดเข้าใจว่ามันรุนแรงกว่าการเสียชีวิตนะคะ ก็คือสูญเสียรายได้เสมือนเสียชีวิตนั่นแหละ แต่ว่าค่าใช้จ่ายระยะยาวก็ยังอยู่ แล้วก็ยังจะพาให้คนรอบข้างเนี่ยจะต้องกระทบการใช้ชีวิตที่เหลือต่อไปอีกด้วยนะคะ ถ้าสามารถโอนย้ายความเสี่ยงด้วยประกันชีวิตได้ก็น่าจะช่วยได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามเงินทองต้องวางแผนค่ะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเงินทองต้องวางแผนค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาด อี พี ใหม่ๆนะคะ ท่านสามารถติดตามในรูปแบบของ พอดแคสต์ได้ทาง Spotify Podbean Google Podcast Apple Podcast โดย search คำว่าเกตพิชยาพัฒน์เงินทองต้องวางแผนค่ะ ท่านที่ชอบอ่านบทความนะคะ ก็สามารถติดตามได้กันใน Blockdit ค่ะ search คำว่าเงินทองต้องวางแผน แล้วพบกัน อี พี ถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ